เฮ้ยน้องๆ ASUS ส่งอะไรมาให้พี่ก็ไม่รู้ครับกล่องเบลเลอร์เลยอ่ะดูดิ มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดดูพร้อมกับน้องๆเลยละกัน เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋ออยู่นี่ ลืมไปพอดีเล่นเกมลื่นไหลมันเกินนะครับก็เลยลืมว่ามันอยู่ตรงหน้าพี่นั่นเองเดี๋ยวพี่จะหยิบไปดูแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับ เฮ้ย นี่มันโน้ตบุ๊กหรือเปล่า คนดูดิ เฮ้ย ดูดิครับเครื่องนิดเดียวเองอ่ะแต่สามารถเล่น PUBG ได้อ่ะมันสเปคอะไรอ่ะ Intel Core i9 เฮ้ย จริงเหรอ โน้ตบุ๊กสเปคมันแรงขนาดนี้เลยเหรอครับพี่ไม่ค่อยเชื่อเลยดิต้องใส่ต้องลองเล่นหน่อยละกัน โอ้แต่ดีไซน์สวยมากครับเป็นรังผึ้งด้านหลังอ่ะ ด้านหน้าแล้วก็คีย์บอร์ดเรืองแสง โคตรเท่เลยอ่ะทนทานด้วย เฮ้ย หู ขอลองหน่อยละกันแล้ววันนี้พี่ก็จะมาเล่น PUBG นะครับก็คลิปที่แล้วที่พี่เล่น PUBG ไปมีน้องหลายคนบอกว่าพี่ครับเล่นที่มันเป็นแบบ FPP หน่อยได้ไหมอ่ะแบบว่าไม่เอามุมมองแบบเด็กน้อยอะไรเงี้ยแบบมุมมอง e-sport จัดไปเลยซึ่งวันนี้พี่จะเล่นในโหมด Arcade นะครับเป็นโหมดที่แบบว่าโคตรเดือดไม่ใช่โหมด Survival นะครับแบบยิงมันแจกกระสุนเพราะคลิปที่แล้วก็แบบมีเด็กๆข่าวว่าพี่แบบว่าพี่แบบไม่ค่อยยิงไม่ค่อยฆ่าไม่ค่อยได้เลยแอบอย่างเดียวอะไรเงี้ยวันนี้พี่ก็จะมาเล่นแบบเดือดเดือดเลยนะครับ เฮ้ย เข้าเกมโคตรเร็วเอาเข้าเกมเร็วมากอ่ะสงสัย CPU น่าจะเป็น Intel Core i9 11900H 8 Core 16 เทรดแน่นอนเลยอ่ะเข้าเกมโคตรเร็วโคตรลื่นและแน่นอนนะครับเกม PUBG เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะใช้ CPU ค่อนข้างสูงเลยนะครับซึ่ง CPU ตัวเนี้ยเหลือๆเลยนะครับเนื่องจากมันเป็นเจนใหม่
哦呀，这个手雷我。
เฮ้ยบ่นอะไรอ่ะ ชื่อเจ้าโจโฉเช ตะกี้นี้เซิร์ฟเวอร์เกมก็ได้ทำการหลุดนะครับเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์เกมน่าจะติดโควิดจากคนที่พูดตะกี้นี้นะครับที่แบบชูชิวเช่อะไรสักอย่าง พี่จะเล่นปืนเป็นปืนอะไรดีวะมันมี2ปืนโอ้มีเยอะเลยนี่ว่ะ map นี้เหรอ snipe ไหมพี่มั่นใจว่าพี่คม snipe โหแต่ลื่นมากอะทุกคนดูดิโคตรลื่นเลยอะทำไมมันลื่นอย่างนี้อะครับอ๋อ เฮ้ยนี่เป็นการ์ดจอ GeForce RTX 3060นี่ว่ะตัวใหม่ล่าสุดใช้งานได้แบบทุกอย่างครับไม่ว่าจะเล่นเกมตัดต่อหรืออะไรก็ตามเพราะว่าแล้วทำไมมันลื่นจังตอนนี้พี่ก็เล่นไปด้วยแล้วก็อัดไปด้วยนะครับคือลื่นมากเลยนะครับนี่ขนาดเล่นละอัดคลิปไปด้วยนะเนี่ยและแน่นอนนะครับในเมื่อ PUBG มันเล่นได้รับรองว่าเล่นได้ทุกเกมแน่นอนนะครับถ้าขนาด PUBG ยังเล่นได้เกมอื่นก็สบายๆนะฮะและแน่นอนมือสไนในวันนี้ หอคอยเลยพี่จะซุ่มยิงนะครับพี่จะไม่เล่นแบบบูเพราะรู้สึกว่า <laughs> พี่ได้ลองวอร์มือแล้วเล่นบูแล้วพี่แบบตายรัวๆเลยนะวิ่งไปแบบวิ่งไปตายโง่ๆเลยอ่ะ พอดีเกมนี้มันไม่มีไอ้วอลให้ตั้งด้วยดิก็เลยแบบตายง่ายไปหน่อย เฮ้ยใจเย็นๆไอ้น้องไอ้น้องโอ้ยกูแอบกดจี้เอ้ย ไปหนึ่ง ไม่เข้าหัววะเฮ้ย
Nope, nope, nope.
มันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จ
Nope.
มันชาร์จเพื่อนมันชาร์จมันชาร์จมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอามันไม่ขึ้นมาวะเฮ้ยกูกลัว มันชาร์จ เฮ้ย อยู่กันทั้งสองคนไม่มีปัญญาฆ่ามันเรื่องไงวะเนี่ยงงเหมือนกัน ตายหนึ่งเข้าหัวกูดูกูจะยิงไม่โดนแล้วเนี่ยวันเนี้ย พี่ว่าสไนไม่น่า work กับพี่ว่ะน่าจะต้องปืนกลหรือเปล่า เดี๋ยวขอ ไม่ศรัทธาว่าพี่เคยเป็นอันดับหนึ่งสไน PUBG มาก่อน มันต้องขอฝุ่นกันหน่อยละ
Nope.
อุ้ยมันอยู่นิ่งๆไม่ได้หรอไอ้น้องให้พี่โชว์เด็กๆหน่อยไม่ได้หรอกูเล่นสไนบูละงูงี้ซุ่มยิงแล้วแม่งขัดใจไม่ทันใจวัยรุ่น ไป อุ้ยข้างหลังเราอะ โอ้เบาเบาไอ้หนุ่มเบาเบากูโดนยิงกูดีก่อน cover มือสไนดีหน่อยดีน้องโอ้ยไม่มีใคร cover กูเลย ข้างหน้ามีตัว มึงโผล่หัวมาหน่อยเถอะ เจ็บเจ็บไอ้นั่นเจ็บแล้วไป ยิงหัวไปได้ยิงตัวแล้วกัน เข้าหัวคมเกินนะครับ อ๋อพอดีอยากเปลี่ยนปืนพอดีครับอยากเล่นเป็นแบบพวก AK ปืนกลบ้างอะไรเงี้ยพอดีโชว์โหดสไนไปแล้วครับก็นัดเดียวเข้าหัวเฮ้ยความคมพี่มันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับเพียงแค่ต้องเคาะสนิมนิดหน่อยข้างหน้าซ้ายมือ วิ่งไปเจอ ไอ้ปืนกลก็คมเหมือนกันนะเนี่ย ได้อยู่นะ นี่จับปืนกลครั้งแรกไม่ได้เล่นในรอบหลายปี เฮ้ยข้างหน้าเราแป๊บๆ เฮ้ยเอา <coughs> แล้วน้องรู้ไหมที่พี่เล่นได้ลื่นขนาดเนี้ยมันไม่ใช่แค่เพราะการ์ดจอเพียงอย่างเดียวนะเว้ยเพราะว่าโน้ตบุ๊ก ASUS ตัวนี้เนี่ย มาพร้อมกับ 240 เฮิร์ตซ์และความแม่นยำของสี 100% คือไม่ว่าจะตัดต่อหรือเล่นเกมก็จอสีสวยสีตรง 100% sRGB ใช้ทำกราฟิกตัดต่อสีตรงไม่มีหลง 240 เฮิร์ตซ์เนี่ยสีชอบเพี้ยนนะครับแน่นอนว่าคอมของพี่ก็ยังเพี้ยนแต่ในโน้ตบุ๊กมันสามารถทำให้สีตรงได้ 100% นะครับ คิดดูดิ อย่างนี้พี่สามารถ cast เกมแล้วก็ตัดต่อไปด้วยได้เลยนะเนี่ยโคตรดีเลยอ่ะผมเริ่มสงสัยแล้วสิว่าอันนี้มันคือโน้ตบุ๊กจริงหรือเปล่าอ่ะทำไมความสามารถมันแบบว่าเยอะเกินไปอ่ะครับมันคือมันดีเกินอ่ะเอาตรงเลยนะให้เพื่อนใจเย็น ตัวโหดกำลังไปเพื่อนเราตายข้างหน้ามีศัตรูแน่นอน 100% ฆ่าเพื่อนกูก็ล่วงไปซะ ข้างหน้ามีหนึ่ง เอ้าไม่มี คำนวณผิดพลาดเล็กน้อยขวามือด้านล่าง ไป น้องๆได้ยินเสียงอะไรปะ เสียงที่มันดังซืด และแน่นอนระบบความร้อนของ ASUS ให้ความเสถียรตลอดการใช้งานพัดลมโคตรแรงระบาย3ช่องทางอะครับน้องๆโน้ตบุ๊กน้องๆนี่จะไม่มีทางร้อนเลยนะเอาตรงเพราะระบายความร้อนได้โคตรดีระบายในความร้อนได้โคตรเร็วโคตรแรงนะครับ3ช่องทางคิดดูซ้ายขวาหน้าหลัง โคตรแรง เฮ้ย กูมุดก่อนเลย มีคนดักยิงอยู่ด้านบนครับเราต้องหาโอกาสยิงเขาให้ได้ไม่งั้นเพื่อนเราจะได้ลำบากโอ้โห3ตัวโอ้โห มันอยู่ข้างบน3ตัวเลย และแน่นอนน้องๆจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ครับโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยสามารถใช้แบบว่าได้นานแค่ไหนอะไรความแบบความอึดของแบตเตอรี่อะไรเงี้ยครับก็ สามารถใช้เล่นอินเทอร์เน็ตได้ถึง10ชั่วโมงนะครับและ ใช้ได้ถึง15ชั่วโมงสำหรับการดูช่อง UDiEX2 หรือว่าดูหนังภาพยนตร์นั่นเองนะครับ คือแบบรับประกันเลยครับว่าดูได้นานจริงๆนะครับแบบใช้ได้นานเลยนะครับแต่ถ้าเราจะเอามาเล่นเกมแบบพี่เนี่ยพวก PUBG พวกอะไรเงี้ยพี่แนะนำให้เสียบสายนะครับให้เสียบสายชาร์จให้เสียบปลั๊กนั่นเองนะครับเพราะเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่นเกมนั่นเองนะครับข้างหน้า ซ้ายมือขวามือเฮ้ยไอ้กูกดอะไรวะ ลนไปหน่อยครับมือมันตกใจมันตื่นเต้นนะไม่ได้จับปืนกลนานใจมันสั่นพี่กูทำอะไรวะรู้รีบเลยไปหมดเลย เสียงตีด้านหน้า10ตัวขึ้นไปด้านบนก็มี ด้านล่างเอ้ย อะไรวะทำไมมีแต่พวกนักตุ๋ยวะกูระเบื่อจริงเลยสู้ซึ่งหน้าไม่ได้หรอ ไปข้างบน กูเจอมึงละ มึงใช่ไหมที่ดักยิงกู5 4 3 2 1 0 <laughs> เข้าหัวเอ้ยอะไรมันมีคนดักยิงพี่ตลอดเวลาเลยเหรอเวลาพี่ยิงใครตายแล้วกูต้องตายตามตลอดเลยมึงเป็นอะไรมึงมีเรดาร์เหรอ ข้างบนอีกแหละจะดักกูวะขึ้นไปแล้วเจอเลยอะ <laughs> ดักพี่เลยน้องไม่ได้แดกกูหรอก กูลงดีกว่ากูเสียว ปกติเล่นเกมแต่ดึงหัวอันนี้ต้องดึงลงก็สับสนเล็กน้อยเลยยิงไม่ค่อยคมงงไปหมดแล้วเฮ้ยข้างหน้า ใจเย็นนุ่ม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 ใจเย็นเย็นโอเค มึงมางั้นเดี๋ยวกูซึ่งหน้าเลยมึงมามึงมา เฮ้ย วิ่งไปไหนล่ะเฮ้ยหนีเหรอ อย่าหนีดิไอ้น้อง ไปหนึ่ง โหตะกี้ดิ ยิงกระทะไป10 กว่าเม็ดไอ้เวสกระทะมึงนี่อึดกว่าเกาะมึงอีกนะกูว่าทำไมไม่เอากระทะมาทำเป็นเกาะเลยวะ เฮ้ยโดนตุ๋ย ผมคิดว่าโหมดนี้น่าจะทำให้พี่พัฒนาฝีมือ PUBG แบบกลับขึ้นมาได้เร็วมากเลยนะครับเพราะว่าโอกาสในการที่จะได้ยิงศัตรูมันสูงมากเลยอะถ้าเราไปเล่น Forever ใช่ไหมเราฟาร์มก่อนจะได้ยิงมันค่อนข้างนานนะครับ แต่ถ้าเป็น Deathmatch มันสามารถทำให้เราแบบพบศัตรูได้บ่อยขึ้นได้มีโอกาสยิงมากขึ้นนะครับ รอบนี้ใช้เป็น M4 มันดีกว่า มันน่าจะคุมง่ายกว่า AK ตะกี้ จับ AK โหปืนโคตรดีคุมโคตรยาก อย่างที่รู้ครับปกติกูดึงหัววันนี้กูมาดึงลงก็เลยสับสนเล็กน้อยเลยยิงไม่ค่อยดงเลยอ่ะ เพื่อเอาตายข้างหน้า ว่าเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ ไอ้มันไปไหนแล้วกูใส่ยิงเพื่อยิงดัก ลงมาล่างได้เลย อ๋อนี่มันลงมาล่างไอ้กูก็ยิงดักซะ มันปาระเบิดมาทุกคน เอ้ย โอ้มันยิงเข้าหัวพี่เลยมันโปรหรือเปล่าวะน่ะเอาตรงป่ะทุกคนผมเล่น เอาตรงนะผมว่าโน้ตบุ๊กอันเนี้ย แรงกว่าคอมข้างหลังพี่อีกนะเว้ยเพราะคอมข้างหลังพี่แบบมันเก่าเลยไงเทคโนโลยีมันก็เก่าแล้วอะ ร้านนี้เทคโนโลยีมันใหม่หมดเลยอะ อ้าวมาไงวะน่ะคือไม่อยากจะเชื่อเลยครับทำไมโน้ตบุ๊กสมัยนี้มันแบบแรงมากๆเลยนะแล้วยิ่งมีจอ240เฮิร์ตซ์มานี่คือแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะไม่อยากจะเชื่อแต่ต้องเชื่อนะครับเพราะตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าพี่แล้วนะครับ <laughs> แม่งแรงมากเลยอะ ตูดหักไปดิครับเล็งนานหน่อยแต่ชัวร์นะบอกเลยผมว่า M4 คุ้มง่ายอยู่นะ โอ้จะฆ่าสองตัวอยู่แล้ว ผมว่า M4 คุมง่ายอยู่นะ
เฮ้ยอยู่ได้อยู่ได้
Shut the fuck up เฮงสมัยเซียฮอยเซียไม่เซียว่าเทียนเซียละ
ทีมนุทีมนุ
ชิงโยชิงโยเนี่ยชิงโย
เฮ้ยอยู่ได้อยู่ได้
ว่า
นนนี่อ่ะใช่นนนี่เปล่า
นนนี่อะไรครับ
น้องเป็นควย
เฮ้ยโทษครับพี่ ไปดื้อ เจอคนรู้จักด้วยแต่บรรดากูวันนี้ก็ไม่เอา เฮ้ยเข้าหัวนะไม่ตายเลยเวอร์เวอร์ไปเปล่าเวอร์บ่อยดอกเวอร์ไปเปล่า
เฮ้ยมันเล่นปีกแปลกเหรอ
เฮ้ย เขายิงหัวมันไป2-3 รอบมันไม่ตายได้ยังไงวะด้า อะไรครับเนี่ยอะไรครับบ่นอะไรบ่นอะไรครับ คอมไม่แรงยังเสลอพูดครับเสียงมันกระตุกเข้าใจอะพอดีพี่ใช้แบบว่าแค่โน้ตบุ๊กอะครับ
<laughs> โอเคครับ
น้องน้องรู้จักแบบโน้ตบุ๊ก ASUS ปะที่แบบแรงที่สุดในตอนนี้
ไม่เท่าไหร่อะครับ
มึงพูดว่าไงนะพูดไปเท่าไหร่โห <coughs> กูจะไปเถียงกับมันเลยเฮียคอกูจะแตกตายแล้ว เฮ้ยไม่โดนเลยวะ ไม่โดนได้ไงวะ นั่นมึงมาข้างหลัง ตาย หลบ แม่งเอ้ยทีมแม่งมัวแต่พูดมัวแต่อะไร
นนนี่อ่ะนนนี่แพ้แล้วนนนี่
เฮ้ยอย่างน้อยก็17 คิวอะครับมีปัญญาเปล่า เฮ้ยผมฆ่าเยอะอยู่นะ17 คิว ได้อยู่อะแบบเนี้ยแต่แม่งแพ้อะครับ แพ้ได้ไงวะ เซ็งอะครับตะกี้นี้พี่ก็ทุบโน้ตบุ๊ก ASUS เลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นอะไรเลยอะแล้วถามว่าทำไมนั่นเหรอ ก็เพราะตัวเครื่องเนี่ยออกแบบและได้รับการทดสอบเพื่อให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานกองทัพสหรัฐที่มีความเข้มงวดเป็นพิเศษให้ความมั่นใจความทนทานต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการตกกระแทกแรงสั่นสะเทือนหรือแม้แต่การใช้งานเครื่องในสภาวะที่มีอุณหภูมิสูงและต่ำเป็นพิเศษ เอาง่ายๆนะครับ พี่สามารถเอาโน้ตบุ๊กอันเนี้ย ไปออกรบได้เลยครับแล้วก็ไปเล่น PUBG ชิวๆที่แบบว่าตามท่ามกลางสงครามอันหนาวเหน็บและร้อนระอุเป็นไฟอะไรเงี้ยแล้วแบบเครื่องทนทานนะครับดูดิ คือแบบทนทานบ้างเลยเอาดับเฮ้ยกูอัดคลิปอยู่อะเอาตายแล้วเอา เฮ้ยคอมดับแต่ก็ยังอัดคลิปอยู่นะครับพี่นึกว่าจะต้องได้อัดใหม่ซะละก็คือความทนทานและความดูดีครับมันแข็งแรงมากเลยอะน้องๆดูดิ ชิวๆอะครับแบบ ทนทานมากเลยนะครับอุ้ยเขขัวโคตรทนทานอะและโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ asus TUF Gaming F15 โน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่แรงที่สุดแถมคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในตอนนี้ สงวนราคาอยู่ที่ 9,990 บาท ช็อกอะดิ ราคาแม่งโคตรถูก ดูคอมเครื่องนี้ดิครับ 50,000นะ ได้แค่ CPU ตัวเดียว แต่อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ได้มาอย่างนี้เลยเล่นได้เลยโอ้โหโคตรคุ้ม ราคาโคตรถูก และประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรก ครอบคลุมประกันเข้าศูนย์ทั่วโลกถึง 2 ปี มาพร้อมกับประกันอุบัติเหตุ Perfect Warranty 1 ปี ที่ครอบคลุมค่าอะไหล่ 80% คือเหมาะแล้วอะครับ พอดีพี่ชอบแบบ เอาจริงพี่แบบเป็นนักรบนะครับ แบบไปสงครามค่อนข้างบ่อยนะครับ น่าจะแบบเหมาะกับพี่เลยครับ อันนี้เอาตรงนะ โน้ตบุ๊กอันนี้เหมาะกับพี่มากเลยอะก็ถ้าใครมีไอเดียที่อยากให้พี่เล่น PUBG แนวไหนก็บอกพี่ได้นะครับ วันนี้พี่ก็เล่นเป็นแบบ PVP แล้วกันเนาะก็ได้มีโอกาสตัวเองได้ฝึกฝนและได้ยิงมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องใช้เวลาเลยครับ เพราะว่าพี่ก็ <laughs> อยากจะเก่ง PUBG เหมือนกันนะ แต่ก็ต้องใช้เวลาฝึกนะครับ ยิ่งได้โน้ตบุ๊กดีแบบเนี้ย ฝึกทั้งวันเลยอะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ ถ้าใครมีไอเดียเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ PUBG ก็คอมเมนต์บอกพี่มาได้นะครับ พี่จะได้เอาไปทำในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ว่าจะมาเป็นนนอยู่ได้พวกมึงก็ยังคงไม่เข้าใจ กูต้องเจออะไรมากมายแต่ว่ากูก็ยังผ่านมาได้ แม้กูบอยคีบโกไปทำมันให้ดีไปจนถึงวันสุดท้ายกูเลยเอาคำ